ได้อยู่ได้อยู่ ขอดีแล้วจะได้ดูแลทีได้อย่างเต็มที่เต็มที่ ไม่คือทีเป็นคนที่ยังอ่อนต่อโลกเกิน ที่เหลือนี่คือแบบสุดมาก
เลยแก
น้องบาสใช่ปะ เดี๋ยวเราไปแล้วนะเรามีงานอีกที่หนึ่งเรามีงานฝั่งนู้นเรามารีบมาหาเธอเลยนะ แล้วมาหายายเปรมด้วยมาทุบกับยายเปรมแต่เรามีเวลาจำกัดมากถ้างานที่นู้นไม่มาชนอ่ะบอกเลยเราคุยกับเธออย่าลากมะม่วงดับเลย เดี๋ยวเราไปก่อนนะ ฉันถ่ายไว้ยายโซดาก่อน
อะไรนะอ๋อ
ยายโซดา
ถ่ายคลิปโซดาไว้ก่อนเหรอ
ไม่คือฉันตกหลุมนานแล้วเธอยายพลอยมาบิวอีกคือแบบไม่ไหว
เออ
มึงพายุกูตกหลุมแล้ว อย่าไปสนใจนี่กาฝากค่ะโซดานี่คือกาฝากกาฝากสีดำด้วยนะ
ถ่ายรูปแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
โอเค
กาฝากสีดำแต่สวยนะ
บ๊ายบาย
เจมินเจอกันใหม่อุ๊ย เฮ้ยเจ
นะ บายบาย
อะไรก่อน
หมดเวลาหมดเวลา หมดกี่โมงหมดกี่โมงหมดเวลา
ลุงสุบอม เรียกลุงเลย
ลุงอะไรหน้ายังตึงอยู่เลย
ตึงไหมเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ธรรมชาติกี่โมง
ตะวันไปก่อนนะลูก ลิเช่อ่ะลิชี่คู่แข่งเธอแล้วนะ ลิชี่เธออ่ะยอมเขาไม่ได้แล้วจะไปเต้นกับเขาอ่ะนางไม่ธรรมดา
อ๋อ
ไปเต้นดนตรี
บอกเลยเธอต้องแข่งกับลิชี่
ไหนลิชี่ไปเต้นอะไรอ่ะ
เต้นกับฉันเดี๋ยวฉันให้ดู TikTok ฉันมึงคือ
คือปกติแบบอยู่ที่บ้านฟังแต่แนวสากลอะไรเงี้ย
นี่ นี่นางมึง อัพเลย
ให้พี่เราจะสูง สูงไปไหน
นางอะเหมือนเธอเลยไม่รู้เรื่อง
ดูลิชี่ดิ ลิชี่
ไม่ทำไมไปเต้นลืมพูดซิป
เขิน
ถ้าเราลืมพูดซิปไม่เต้นอะไร
โอ้เต้นเป็นไหมเนี่ยแต่เนี้ยเต้นเป็นเตอร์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 
ชุดเธอไม่ให้วันนี้อย่าเยอะอย่าเยอะ
ไม่ปกติเขาขายแปลกอยู่นะไม่ต้องห่วงหรอก
อาทิตย์คือต้องขายตลก
วันนี้ action ได้ไม่เยอะเพราะว่าชุดไม่ไปดี
เออ
ทำไมเขาบังคับให้เธอใส่เหรอ
ความฮอตของ
ใครบังคับ
คือถ้าเป็นกางเกงวอร์มหรือกางเกงแบบที่ไอ้นี่กว่านี้นะ
ตามเพื่อนเอมี่อ่ะ
ไม่นางต้องใส่อย่างฉันกางเกงอย่างนี้
เออต้องเป็นกางเกง
เสื้อยืด
สบายสบาย
ไม่ต้องใส่แบบแจมเลยเธอใส่ขาสั้น
เสื้อยืด for eve
เออ
ต้องลุก random dance
เสื้อยืด for eve เออแล้วก็ไป
ลุก random dance นะเต้นได้
เต้นทีพีอัพให้ทำไทยดู
แต่ไปถ่ายรูปกันทำไทย
เลิฟบามี มีมามี
บาวนี่
ขอเพียงแค่เธอในที
อัพอัพอัพออนไหน
หรือว่าที่หนูเต้นวันนั้นกางเกงขาด
โอ้
กางเกงขาด
บางทีฉันก็คุยกับเธอไม่ไหวนะอาทิตย์ เป็นไงเธอได้ใบดำหรือใบแดงแล้วเธอฉันลืมถามเธอเลย
ไม่เขาผ่อนไปแล้ว
ความผ่านเสียดายมากเลยฉันอยากรู้ว่าจะได้ใบดำหรือใบแดง แต่ถ้าได้ใบดำก็ดีนะชุดเธอก็สีดำควรจะได้ใบดำ
ดูเหงามากเลย
ปีหน้าจำ
จับขอให้ได้ดำนะ
จับจริงกี่โมง จับจริงกี่โมง
เดี๋ยวพอปีหน้าเธอก็จับเขาก็เลิกเกณฑ์ทหารแล้วขอให้
ให้เลือกจริงๆเดี๋ยวปี ขอบคุณครับเดี๋ยวปีหน้าจะยื่นบอกว่าเป็นมะเร็ง
เธอไม่ใส่หรอ
ไม่ได้จันแจ้งไม่ได้ แจ้งจันฉันใช้ชื่อนี้อยู่แจ้งจัน
ไม่ใช่นี่หรออาทิตย์อัสดงที่น่ากลัวน่ากลัว
ทุกอย่าง
มา บูมทำไมไม่มีคนเธอคุยเลยอ่ะสองคนเนี้ยแล้วทำไมไม่มีคนคุยกับเธอเลยเหรอ บูมกับลิชชี่แต่เต้นตอกตอกกับลิชชี่แล้วลิชชี่แบบ คู่แข่งอาทิตย์แล้วนะ คู่แข่งอาทิตย์แล้วนะ อาทิตย์คือแบบปกเปียกมากเลยเรานินทาไม่ดี นางปกเปียกปกตินางเป็นเรนดอม
พี่ดิวครับ
นี่ แล้วเธอเพิ่งมาอยู่ใหม่เหรอ
ใช่ครับเพิ่งมางานนี้งานแรกเลยครับ
ฉันว่าเลยทำไมฉันไม่เคยเจอเธอว่าฉันเจอลิชชี่ลิชชี่นี่ใหม่สุดแล้วนะเธอใหม่กว่าอีกอะ
บ๊ายบายกับดีนะเจอกัน
คำว่าลิชชี่อะใหม่มากเพิ่งเจอกันเมื่อต้นเดือนนี่เอง ใช่เพิ่งเจอต้นเดือนแล้วเธอก็เจอปลายเดือนมาดีจบเลยสองคนนี้พร้อมกันแล้วมีคนหนึ่งอ่ะจำไม่ได้พี่จำไม่ได้ว่าใครคนหนึ่ง แต่ว่าเจอพร้อมกันสามคน มีโบมีลิชชี่ใครคนหนึ่งว่าจำไม่ได้ค่ายเธอ เด็กใหม่มีคนหนึ่งจำไม่ได้ที่มาเข้าเดือนนี้อ่ะ
ผมเพิ่งมาได้ไม่นานเองครับ
ไม่ถึงอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นไงไม่ถึงอาทิตย์จริงคือไม่ถึงเธอจริงๆ <laughs> ไม่ถึงอาทิตย์ ก็บูมมาไม่ถึงอาทิตย์ไงมาไม่ถึงเธอไง
อ้าวแอดให้ได้
อนันตปัจ
ที่สุดเลยจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะ
ได้
ไม่แจมเนื้อทอง
ครับ
สรุปวันนั้นได้ใช่ไหม
ได้ดูในไลฟ์เหรอ
ไม่ใช่ที่บอกว่าถ่ายรูปสีสันของโมอ่ะ
หมายถึงอะไร อ๋อใช่ได้ไอเดียมาจากพี่ไงถ้าพี่ไม่เสนอเรื่องคนมาผมจะก็ยากเลย
ก็นึกไม่ออกว่าอะไร
อันนี้แจมเนื้อทองอันนี้
มาก
บูมเนื้อเงิน เฮ้ยลิชี่ใส่เหมือนเข็มขัดอะเหมือนลูกฉันเลยอะซีดีป่ะซีดีป่ะมาถึง ฮะ
คริสเตียนดิออร์
ชะฮะดีออเหรอนึกว่าซีมันจำไม่ได้อะแต่มันตัว ดีออไม่น่าถึงนะดีออมันตัวอะไรวะ
ซีตัวนี้ดิออคริสเตียนดิออร์
ไม่น่าถึงนะไม่น่าถึงอะดิพี่ว่าไม่น่าถึง ดีออมันจะเป็นตัวดีอีเปล่า
นี่แหละ
ไม่น่าถึง
แบรนด์เป็นคริสเตียนดิออร์ไงมันดิออร์
ซีดีเขาใช้ยี่ห้ออย่างนี้หัวอย่างนี้ไม่มันมีมุกนึงหัวเข็มขัด150อ่ะ150สนใจไหมคะ
แล้วเดี๋ยวไปแล้วนะครับ
สนใจ เจอกันนะลิชี่เดินไม่ค่อยนี่เลิกเกงแยอาทิตย์นี่ขายตลก
รอดูรูปแกง
บ๊ายบาย บ๊ายบายไม่ได้คุยกับเธอเลยคุยกันอยู่เด็กขายที่เด็กใหม่อยู่ เนทอย่าหลับนะลูกลูกหลับหลับเลย
หนูอย่าหลับนะ
อย่าหลับนะเนท
อย่าหลับตื่นก่อน
แบบเดือดจริงจริง
จริง แซ่บมากค่ะมึงอ่ะ
พูดเลยแล้วทำให้
แบบไฟลุกเลยแม
แซ่บไฟ่ลุกมากอ่ะ
น้องเขาตายเอทมอเล่
นิสัยไม่ดี
ติดตามแบบ
เป็นคนดูเลยเทป
นัด มาดูอันนี้เหรอลูกมาดูรอบสื่อนี้ใช่ป่ะอนงอ่ะ
มาให้ดอกไม้
อ๋อมาให้
เฉยๆ
ก็มาดูเถอะจะขอบัตรซะหน่อยนึกว่ามาดูข
ดอกไม้มาแสดงความยินดี
<laughs> ไม่แก๊งเราสามคนคืออยากดูอนง
อ
ไม่
มาก
ไม่ถ้านัดมีบัตรน่ะเราขอ
ขอ
จริงขอถ่ายเลย
ขอใส่บัตร
ดีใจที่ได้เจอทุกคน
โอเค
ไม่คิดว่าเด็กวิทยาโศกที่ฉันจะได้เจอแบบช่อง
ครับลูกบ๊ายบายจ้ะ
คมกรีดหรือฉันไม่ใช่